กราบสวัสดีนะครับ FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้นะครับ ประจำวันที่25 ตุลานะครับผม 25 ตุลาทางฟาร์มเฮาสิมาเปิดแบ่งงัวแม่ลูกนะครับ มาเข้าคู่แม่ลูกผู้แม่ลูกเมียให้นะครับงามๆนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปเลี้ยงนะครับ ได้ไปเลี้ยงเป็นงัวร้อยเลี้ยงหมดนะครับผม เขาเรื่องอะไรนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกผู้นะครับผมแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองนะครับ แม่สูง135ถึง137นะครับผมนี่แม่แดงโบดอย่างดีนะครับ แดงโบดนะครับผมนี่จิ้มดำนะครับ เครื่องดำกับลูกไส้นะครับ ผมลูกไส้ลายแฟนซีนะครับเดี๋ยวลายแฟนซีมาลูกไส้อายุประมาณ2 เดือนกว่านะครับ ถึง3 เดือนว่าเกินนี้นะครับ ผมแม่ลูกตัวที่สองนะครับ ลูกไส้เพิ่นที่เป็นงัวตาเพชรนะครับ ผมเป็นงัวตาเพชรนะครับบ่ได้บอดนะครับบ่ได้บอดเป็นงัวตาเพชรนะครับ ผมหายากนะครับงัวมันนี่เบิ่งรอบๆตัวนะครับ ผมเดี๋ยวสิอยู่ทั้งเปิดราคาทั้งยกทั้งแยกให้นะครับ พี่น้องสนใจแบบใดที่เลือกถือนะครับ ผมนี่อันนี้แม่ลูกผู้ผมเนี่ยไปในค่า22,000นะครับ22,000พร้อมส่งฟรีให้200 กิโลคือกันนะครับ ผมนี่นะครับให้เห็นรอบๆโตนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องที่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับต่อไปเป็นแม่ลูกเมียนะครับ ผมแม่ลูกเมียส่งเขาเดียวกันเลยนะครับ ผมแม่ลูกใจรวมงามครับ แดงโบดอย่างดีนะครับ ผมแม่สูง133ลูกตัวที่สองนะครับนี่ลูกสาวเพิ่นเนื้อหนังดีหนาตึ๊บเลยนะครับ ผมคนถามมาไม่แต่แยกเขาบ่แยกนะครับ ผมบ่อยากพากแม่พากลูกกันนะครับ เบิ้งครับใจลูกป้าใจลูกงามคักนะครับ ผมเอาตรงๆเลยนี่ลูกสาวแดงโบดอย่างดีคมนี่24,000นะครับ24,000แต่ขันยกไปนะครับ ผมแม่ลูกผูกับแม่ลูกเมียนะครับ ผมเอาไปในราคา43,000นะครับ43,000เท่ากับส่งฟรีให้200 โลคือเก่านะครับ ผมประกันตำนี้พร้อมนะครับ ขาถกขาถอนนะครับส่วงสุดหางดอกนะครับกะประกันเพิ่มนะบักลาน้อยนะครับ ผมบ่ได้ตาบอดนะครับบ่ได้ตาบอดเป็นงัวตาเพชรนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดบุ้งว่างัวตาเพชรเป็นยังไงกะ search หาได้ใน Google นะครับก็คือมันที่มีวงขาวในตาครับ แต่ว่ามันบ่ได้บอดนะครับบ่ต้องกังวลบ่ต้องย่านหยังนะครับ ผมงัวหายากนะครับงัวหายากนี่นะครับ จับจูงได้ทั้งสองแม่นะครับ ผมจับจูงได้จับจูงได้นะครับบ่หึดบ่หัดนะครับ ผม43,000เท่านั้นนะครับ43,000พร้อมส่งฟรีให้นะครับ เบิ่งกันดีๆครับ ตัดสินใจซอยกัน ผู้สิซื้อผู้สิเลี้ยงเด้อครับผม ให้มักนำกันนะครับ จังโทรมาซื้อนะครับผม ให้มักนำกันจังซื้อ เพราะว่างัวเฮาบ่ได้เก็บมัดจำนำจักบาทนะครับ ขึ้นรถไปแล้วกะบ่อยากให้มีปัญหานะครับผม แม่ลูกแม่โตงามนะครับ จ่ายลูก ถือว่าโอเคทั้งสองโตนะครับ ถือว่าจ่ายลูกงามทั้งสองโตเลย โดยเฉพาะแม่ลูกเมียเนี่ยครับผม จ่ายลูกเนื้อหนังดีคักนะครับ โตจริงงามคักนะครับผม บ่ผิดหวังแท้แน่นอนครับ สนจิตสนใจเราโทรมาครับผม 0843211599 นะครับผม พิกัดคอกเฮาตั้งอยู่บ้านดู่ใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านใดที่สนใจก็เปิดคอกถ่ารับได้เลยนะครับผม งัวเฮาบ่เอามัดจำนำจักบาทนะครับ นี่ครับ ให้เบิ้งนะครับ งัวตาเพชรเป็นยังไงนะครับ ลายแฟนซีอย่างดีนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งลูกสองคือกันนะครับ ลูกตัวที่สองคือกันนะครับ ทรงงามครับ อัดเข้าไปนี่ใหญ่ขึ้นมานี่งามนะครับ งัวทรงดี ให้เห็นทุกมุมนะครับ ให้เห็นทุกมุม ให้เห็นทุกมุมนะครับ พ่อแม่พี่น้องสิได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ได้เห็นหลายๆมุม กินหญ้าเก่งๆนะครับผม เอาไปเลี้ยงได้เลยนะครับ มื้อนี้ก็มาเปิดแบ่งพ่อพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผม สนจิตสนใจก็โทรมาหาผมครับ 0843211599 นะครับผม ยกไป 43,000 เท่านั้นนะครับผม มื้อนี้ก็มาฝากไว้ส่ำนี้ครับผม กราบสวัสดีครับ